สวัสดีครับ วันนี้ชวนเข้าครัวอีกแล้ว ทำอาหารกลายเป็น กิจวัตรประจำวัน นะครับ วันนี้ นำยอดมะพร้าวอ่อน นะเมื่อสองเดือนครึ่งที่แล้ว เนี่ยแช่แข็งเขาไว้ด้วยกรรมวิธีต้มแล้วก็น็อกน้ำเย็น นะเข้าตู้แช่แข็ง นะรสชาติจะเป็นอย่างไร วันนี้เลยเอามาผัดเผ็ด กับขาหมูนะครับใส่มะเขือเล็กน้อย ใส่พริกใส่ใบโหระพา นะครับ นะกะทิสักถ้วยหนึ่ง นะครับแค่นี้ก็อิ่มอร่อยละในทุกวัน ก็จะทำอย่างนี้ทุกวัน นะเมื่อคืนฝนตก นะครับเฉอะแฉะไปหมดแถวนี้นะครับตกทั้งคืน นะแต่ตกไม่หนัก นะครับก็ เอ่อไม่เป็นอุปสรรคนะครับครัวข้างล่าง นะครับตกมาน้ำก็ลงร่องน้ำแห้งไป เอ่อแกงขาหมูคงเป็นมื้อ นะสุดท้ายแล้วก็ หมดละ ขาหมูหนึ่งขากินได้ตั้งสามมื้อสามเมนู นะครับ เอ่อใบโหระพานี่ขาดไม่ได้นะ นะถ้าขาดใบโหระพาก็รสชาตินะกลิ่น นะครับก็ไปอีกแบบหนึ่งเลยนะครับวันนี้กินแค่นี้นะครับสวัสดีครับ